Double สิบ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว ห้า เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตาฉันแล้ว สาม ตกพื้นที่พิเศษ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
ได้เล่น
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง หยุดพักก่อนนะ หก ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด เก้า ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ สิบเอ็ด เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว
เจ๋งอะ
ห้า สิบ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ ตาฉันแล้ว สิบ ตกพื้นที่พิเศษ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เสี่ยงดวง เย้
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สิบ เจ็ด ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สี่ เก้า ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุด